จะพาปันปันเดินเล่นนะคะ เดินเล่นในป่ามะขาม
มีหน่อไม้ด้วยครับ มีหน่อไม้กำลังขึ้น เอาเสียมมาสับไหม
เอาดิ
เสียมมีไหม
มี
อยู่ตรงไหน
อุ้ยแม่เก็บเห็ดไหม
ไม่เอาเห็ดกินไม่ โอ้ไม่เอาไม่เอาเห็ดกินไม่ได้เห็ดเนี้ย
เห็ดกินได้เห็ดนางฟ้า
ไม่ใช่ มันไม่ใช่เห็ดนางฟ้าออกมาออกมาเดี๋ยวเป็นเห็ดพิษมาลูกมา
มาหนูขอจับหน่อย
ไม่เอา ไปละ ไม่อยู่แล้ว
แม่เป็นเห็ดนางฟ้า นุ่มมากอ่ะ
หน่อไม้เนี่ย หน่อไม้กำลังขึ้นไม่เอาไหมลูก เดี๋ยวมันเป็นเห็ดพิษ
ไม่รู้ดิ
หน่อไม้เยอะมากเลย ต้นเนี้ยพี่ปัน
เห็นแล้ว อุ้ยแม่เอาเสียมปะ
หน่อไม้กำลังขึ้นตั้ง3หน่อนะ
ง่ายมาก
เอาเมื่อกี้มันก็ใหญ่อยู่นะ
พ่อมีเห็ดขึ้นแถวนี้ด้วยอ่ะ
ใหญ่อะไรมันยังไม่สูงเลย เก็บนี้เหรอมันเล็กอยู่
ใช่ใช่
เห็ดแล้วพ่อ
ลองเห็นไหมมันใหญ่อะไรมันใหญ่อยู่แต่มันไม่ยาว
เห็ดมันกินไม่ได้ลูกพ่อบอกมันเป็นเห็ดพิษ
พ่อรู้ได้ไงอะคะแม่
เอาพ่อเคยเก็บ แต่แม่ไม่รู้หรอกแม่ไม่เคยเก็บ
หน่อไม้ขึ้นเยอะนะเนี่ย
ใช่ไหม
พ่อสารนี่หน่อไม้
เดินไปดูฝั่งนู้น
แต่ว่ามันยังไม่
เอ้ยนี่หน่อไม้อะไรอ่ะ
มันกำลัง จะพุ่งออกมาเห็นไหมหน่อไม้
รอบหน้าน่าจะได้เยอะนะ
ตัวนู้นก็มีเดี๋ยวไปเอา
ใช่ไหม
สี่ห้าดอกก็ได้เยอะ
แม่สายทำไม
เดินหาหน่อไม้
ดอกไม้ทำไมต้องอยู่ใกล้ๆกับต้นอันนี้
ก็เอาหน่อไม้มันเกิดมันออกมาจากต้นไผ่ไงน่ะได้อีกแล้วหนึ่งอันเห็นไหมเนี่ย
โอ้ ยาวมากแม่
หน่อไม้ใหญ่
พ่อเราเข้าไปดิ
ประมาณนี้
ระวังระวังหนามนะลูก ไผ่
นี้สูงไปไม่ได้ไม่เกี่ยว
สูงไหม มันตัดไม่ได้ใช่ไหมมันสูง
นี่เหรอ ดอกไม้
สองอันเลยเนี่ยจะได้
เอาตัดข้างบนมันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันแก่แล้ว
อ๋อมันแก่แล้ว
ประมาณนี้
ไหนไหน หน่อไม้
อ๋อนั่นน่ะยาวยาวยาวอ่ะ
ได้ ต้มหน่อไม้ได้ต้มหน่อไม้กินกัน
มันเกิดมาจากต้นไผ่เหรอ
ใช่ใช่มันเป็นต้นไผ่อ่อนเขาเรียกหน่อไม้ อุ้ยนี่อ้วนฝั่งนู้นนะอย่างใหญ่เลยนู่นน่ะ
ปันถือ
หน่อไม้เนี่ยนู่น
อันนี้ถือตะกร้าไม่ได้ถืออันนี้
พี่ปั้นถือตะกร้าลูก
นี่เหรอ
ให้ตุด
อันนี้ก็เริ่มแก่
ใช่ ตัดเลยเออนั่นแหละ ต้นเบ้อเร่อเลย
ทำไมได้แต่ต้นดีๆอ่ะ
ไหนได้กินหน่อแล้วดูดิ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
อันนี้ก็เริ่มอันนี้แล้ว
หกแล้วแม่ โอ้จะเอาดอกไม้ไปปลูก
พี่ปันเก่งว่ะ ดอกไม้อะไร
หน่อไม้
อ๋อเอาหน่อไม้มัน เราตัดออกมาแล้วไปปลูกไม่ได้
เห็นไหมมันเกิดใหม่ไหม
ทำไมล่ะ
ไหน
ไหน
มัน ดูดี
รอแป๊บนึง
ไหนมองไม่เห็นเลยคุณพ่อตาดีแท้ คุณแม่มองไม่เห็นคุณพ่อตาดีมาก
แม่หนูเจอดอกไม้อ่ะหนูเจอหน่อไม้ แม่หนูเจอหน่อไม้ แม่
โอ้โหเก่งมากเลยพี่ปันพี่ปันเดินดูก่อน
มันเก่ง
ไม่มีแล้วอ่ะ
มาแค่นี้ดูเดี๋ยวได้เยอะ
เออ หน่อไม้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  เก็บหน่อ
ไม่มีแล้วแม่
ไม่มีใช่ไหม เดินดูแค่ถึงแค่ตรงนี้แหละมันได้เยอะแล้ว เดี๋ยวไปแก
ตรงนั้นอ่ะ
งหน่อไม้ หรือว่าทำน้ำจิ้มทำน้ำพริกกะปิ นี่ไงอ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ย
ได้อยู่
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ตัวอะไรหน่อไม้ตัดหน่อไม้ไงลูก
พ่อตามมาเจอเร็ว
มาแป๊บเดียวได้ตั้งเยอะหน่อไม้ได้ตั้งหลายหัวเนี่ย
เจอเร็ว
ไหน
ตั้งหลายหน่อ
นั่นน่ะ
ไหน เห็นแล้ว
เป็นไงพ่อหนูเก่งไหม
พี่ปันเอา เก่งเก่งเก่ง
เอาไม้ไหม
เอา
เอาไปทำอะไร
ปันเอาสีเล็ก
โอ้ล้างมือลูกพี่ปันเอามือออกพี่ปันมือออกลูกเอามือออกก่อน
โอ้ พ่อทำให้มันแหลมๆหน่อย
ไม้
เดี๋ยวมันจะโดนตัวเองอ่ะทำแหลมๆดูสิอย่าโดนแม่
เป็นไงแม่รู้หนูฉลาดไหม
ฉลาดครับ
อันนึงนะ
โอ้หน่อไม้เยอะมากเลยฝนตกหน่อไม้มันออก
เอ๊ะตรงนี้ก็มีเยอะนะต้นไผ่อะ
อยู่ในดงเลย อุ้ยอันนี้ อุ้ยอุ้ย หน่อสวยๆหน่อสวยงามมาก
นี่มันใหญ่เสียดาย
มีอีกไหมพี่ปัน
เต็มตะกร้าอยู่แล้ว
พอแล้วเนาะเยอะแล้ว
ไม่อะแม่มันยังมีอีก
นี่จะไปเรื่อยๆมันมี
มันเจ็บอ่ะแม่คัน
ดีครับ 4-5 วันมาเก็บอีกก็ได้อีก
เออ พอแล้วอ้วนปะพอแล้ว
มันว่าจะมีอีก
มีเยอะ
ค่อยมาเก็บวันอื่นบ้าง
โอ้แม่โ
สวยๆให้
เออตรงนี้มันแบบว่ามัน ปุ๋ยมันเยอะมันขึ้นเยอะเนาะอ่อนๆทั้งนั้นเลยอะนะคะหน่อไม้สวยๆ
กำลังขึ้นบานเลย อาทิตย์หนึ่งหนู
เจอแล้ว
ไหน
เนี่ยตัวนี้ไอ้ตัวนี้แม่
เออนั้นโอ้โหตรงนี้ทำไมดินมันแฉะ
ต้องมาเอาเดี๋ยวค่อยเอา
ไปแค่นี้
แม่มันอ่อนนะแม่
เออมันอ่อนอยู่ เดี๋ยวเพิ่งเอาไปมันอ่อน
โอ้หน่อไม้เยอะแยะเลย นะคะนี่ เก็บมา พี่ปั้นเครื่องเข้ามาเดี๋ยวโดนไม้จิ้ม
แม่ไปหาหน่อไม้กัน ไม่มีหน่อไม้อยู่
คุณพ่อเดินไปนู่นแล้วเดินไปดูหน่อไม้ ได้ เดินแป๊บเดียวได้หน่อไม้ เยอะแยะเลย ดงหน่อไม้
แม่ขอหน่อไม้หน่อย
นี่อยู่นี่ไงหน่อไม้อยู่นี่ไงลูกมาออกมา มาออกมาเดี๋ยวยุงมันกัดมาแล้ว ออกมาเดี๋ยวยุงกัด แป๊บเดียวยังได้หน่อไม้เป็น10หน่อเลย กลับบ้าน ไป ปอกต้มกันต่อ ได้มืออาชีพมาช่วย ตัดหน่อไม้ ไปหาอะไรหาหน่อไม้
ใช่
อันนี้แผนกกองหนุน แผนกช่วยหา เป็นดงหน่อไม้
มาช้านิดนึงได้
นี่ต้นมันสูงมันใช้ได้ใช่ไหมอ้วนเนี่ย
สูงไปมันแก่
มันแก่ใช่ไหม
อย่างนี้ก็เกือบได้แล้ว
ไหนมองไม่เห็นเลย ดงหน่อไม้ เดินไปตัดหน่อไม้
แป๊บเดียวเอง
ได้เยอะแยะเลยแป๊บเดียวเป็น10หน่อ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์มาก
ขอเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
คนตัดหน่อไม้ ได้ทำเดี๋ยวทำน้ำพริกกะปิกินกับหน่อไม้ต้ม ต้มหน่อไม้เย็นนี้ เห็ดก็เยอะมีแต่เห็ด ไม่รู้ว่ากินได้ไม่ได้นะ เห็ดเมาใช่ไหม
ทำไมมันเป็นสีขาวอะแม่
เดิน มัน คุณพ่อกำลังปอกหน่อไม้นะคะ
อะไรเนี่ย
ยุงเยอะ พี่ปานช่วยพ่อปอกหน่อไม้
ปอกอะไรเหรอ
ปอกหน่อไม้ไง
ก็ฉันไม่ขอปอกอ่ะ
<laughs> คือ
พอแล้ว
มันมีขนไหม
ไม่มีเสร็จแล้ว
โหดูสิอวบอวบ อุ้ยหล่น <laughs> อวบอวบ
นี่ปันในพ่อให้หนูแกะ
สวยๆโอ้โหน่ากินมากกินกับน้ำพริกเนาะ
ต้องฉีกก่อนนะ แกะตรงนี้อ่ะ
น้ำพริก
อ๋อ
ต้องฉีกก่อน
อร่อยน่าอร่อยมากเลย
นี่มันยาวเห็นไหมดูยาวมันจะ
ไว้ในตะกร้าก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะไปต้ม
ทำให้ดอกไม้ตายใช่ไหม
ฮะ
ดอกไม้ตายไปยัง
มันตายแล้วเราไปตัดมาแล้วไง
แล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไปเกิดใหม่แล้ว
เห็นไหมถ้ามันอันนี้มันจะ ถ้ามันยาวมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะแก่ใช่ไหม
แม่หน่อไม้ราคาเท่าไหร่เหรอแม่
ฮะ
หน่อไม้ละ
แล้วซื้อราคาเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่มันขึ้นเอง
ปันแกะอะไรนะ
ตามธรรมชาติ
อะไร
ทำไมแกะเอาเนื้อเอาหนังทิ้งหมดเลย
พี่ปาน
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะหรอกไม่ต้องแกะ
เอาหนังทิ้งยังไงอ่ะ
เดี๋ยวให้พ่อแกะหนูแกะไม่เป็น
เอาหนังทิ้ง
แกะไปแกะมาแล้วมันได้หน่อไม้ไหมเห็นเลยแกะ
พี่ปันมันมีขนนะลูกถ้าหนูปอกแล้วอ่ะหนูไปลูบตามแขนตามอะไรอ่ะหนูก็จะคันเห็นไหมเออเห็นไหมดูพ่อปอกสิ หนูไปล้างมือก่อนนะไปล้างน้ำแล้วนะไปแล้ว มันจะคันหนูไม่ต้องช่วยแล้ว พอหนูปอกแล้วหนูก็ไปเกาตามตัวมันก็จะคันมันมีขน หลบ
ก็ทำได้แล้วหน่อไม้อ่ะ
ดูคุณพ่อปอกหน่อไม้ นี่เขาเรียกมืออาชีพมืออาชีพในการปอกหน่อไม้ใช่ไหม พี่ปันอ่ะพี่ปันมือสมัครเล่นเล่นอย่างเดียวครับ โอ้โหงามมากอวบอวบ ไปล้างมือก่อนอุ๊บอ่ะมันคันปะ แกะไม่เป็นหรอก
อืม แกะตรงนี้เอาไปนะ
หัก
เอา
หัก ไม่ช่วยอวบอวบมากเลย
พวกตรงไหนแม่
ขาวเห็นไหมขาวจั๊วะ
เอาชัวรั่วก็ดีแมว
ขาวจั๊วะลวกกระดิ่งแมวอะไรเนาะงงมาก
ไม่เนี่ย
ปอกได้สวยมาก เห็นไหมขา อวบอวบมาก น่าทานกับน้ำพริกมาก
มันไม่ต้องปอกมันเสียของ ก็เอายาวๆมาเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้
มันจะแก่ใช่ไหม
จะมา ประมาณกินได้ประมาณนี้ ได้แล้ว
ใส่ ตำพริกกะปิไหมพรุ่งนี้
เอา
หน่อไม้
หน่อไม้สวยๆสวยสิสวยสิหน่อไม้สวยๆ
ไม่สวยหรอก ว่าฟางพอบีไม่มีหน่อย ขอยืมหน่อย
ไม่ชอบเล่นมีด พอดีเลย
พอดีเลย โอ้ยเสียว
เขาไม่ปาดอย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นลูกมานี่ให้พ่อนี่ให้ เห็นไหมวิธีทำปอกกรีด
มานี่
ข้างๆ พี่ปันนะนี่พี่ปันต้องกรีดข้างๆเหมือนพ่อกรีดให้อย่างเงี้ย
โอเคพ่อโอเค
คันแล้วเริ่มคันแล้วอย่าไปเกาไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือก่อนมันมีขนนะหน่อไม้มีขนนะลูก ไปล้างมือก่อนไปเดี๋ยวมันจะคันหน้าถ้าเกาตามคอตามอะไร
โอ้โหเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ อาบน้ำแล้วนะพี่ปัน ไม่เป็นไรนะ โอ้ได้ตั้งเยอะแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ได้11หัวนะไปแป๊บเดียวเอง หน่อไม้
กินไม่หมดนะ แกงก็ได้ต้มก็ได้
ต้มเหรอเลือกแกง
อยากกินอะไรก็ แกงเขากินบ่อย
ต้มจิ้มน้ำพริกนะ โหพี่ปานราดน้ำทำไมอะลูก
เป็นอย่างนี้แหละ
น่ากิน ปอกเรียบร้อยนะคะได้ตั้งเยอะนะคะ เยอะมาก หั่นหน่อไม้ต้มนะคะ ต้มหน่อไม้ไว้กิน กับน้ำพริกพรุ่งนี้เช้า หั่นไว้ต้ม เก็บได้มาเยอะ หน่อไม้อ่อนน่ากินมาก อยู่กับธรรมชาติ เป็นหน่อไม้ปลอดสารไม่ได้ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยทับจากใบมะขาม ใส่หม้อต้ม โชคไปไหนมา มันแข็งแล้วต้องตัดออก อ่อนน่ากินมากเลยค่ะหน่อไม้
ไปไม่ได้ทำไมน้ำมันเจือ มึงจะเข้าไปในอ่างทำไม พอแล้ว มึงจะขังน้ำไว้ทำไม
ถังน้ำอะไรเหรอ
หมดออก น้ำสกปรก
ออกไปหาแป๊บเดียวได้มาเยอะแยะเลยเนาะ